ความรักเป็นพลังงานรูปแบบหนึ่งที่ทำให้เราอยากทำสิ่งต่างๆครับทำให้เราอยากลุกขึ้นมาทำสิ่งนู้นสิ่งนี้หรือว่าเป็นแรงบันดาลใจก็ได้หรือว่าเป็นสิ่งที่โหมใจเราที่ทำให้เราแบบคิดที่จะสร้างสิ่งนู้นสิ่งนี้ได้อะไรเงี้ยครับซึ่งไอ้พลังงานเนี่ยถ้ามากไปมันก็อาจจะอันตรายกลับมาทำร้ายเราได้แต่ว่าถ้า มันเหมือนกับน้ำอ่ะผมว่านะความรักก็คือแบบถ้าแล่นเรือได้ก็จมเรือได้อะไรเงี้ยผมคิดว่าไอ้สิ่งที่มันจะพิสูจน์ว่าเรารักหรือเปล่าเนี่ยมันอยู่ที่การยึดมั่นของเราถ้าอย่างในหนังเรื่องนี้ก็อาจจะเป็นคำสาบานคือสิ่งที่เราพิสูจน์มันด้วยความตั้งใจจริงอ่ะก็คือสิ่งที่ใจเรายึดมั่นนั่นเอง
คลอง ที่เรียมเคยเที่ยวเคยท่อง